โอ้โอ้โอ้ ต่อจากนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคงต้องเหงาเพราะไม่มีเธอมากอดเอาไว้
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผม TiDung Channel นะครับผมก็ วันนี้นะผมเราก็จะมาสุ่ม แล้วก็มาสุ่มอีกแล้วนะครับผมกับเว็บ Demon Shop นะครับผม ก็มันช็อปเอซเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ดังมากนะผมว่าวันนี้ก็เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็จะลงคลิปแบบประมาณวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละเออช่างมันเถอะนะ โอ้ย คนดูดี ก็แบบนี้นะผม ไม่ได้จ่ายนะครับผมนะ เอาละครับผมก็วันนี้ที่ผมจะมาสุ่มนะครับไม่ใช่เออไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่นี่นะผม อันนี้ก็เป็นเกมใหม่นะครับผมอุ้ยเอ้าห้าพันแล้วโห เป็นเกมใหม่นะครับผมก็ร้อยบาทนะผมการันตีนะฮะหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมเป็น ไอ ดี ห้าทาง ไอ ดี พิเศษก็จะอยู่ในหน้าเพจเลยว่าจะได้อะไรนะผมก็ตามทางนะ แต่วันนี้ที่เราจะมาสุ่มครับผมก็คือจะมาสุ่มเอา ไอ ดี การันตีสุดเทพเลยครับผม นะฮะก็ต้องสุ่มอันนี้เลย มีงบอยู่ สี่พัน บาทนะครับผมมา ดูสิว่าจะได้กี่รอบไปหนึ่งนะทุกคน เปิดเครื่องคิดเลข ได้หนึ่งร้อยรอบนะครับผม เอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไป นะครับผมก็วันนี้ผมชิวๆนะครับ อ๋อจัดมาได้สิบห้าชิ้นส่วนแรกนะครับผม ก็เก็บให้ครบ หนึ่งพัน เศษนะฮะก็จะได้ ไอ้นี่นะครับ ซึ่งคุณเห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่คือ หนึ่งพัน เศษนะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาประแฉแฉว่าเว็บล็อกไม่ล็อกอันนี้ผมไม่รู้นะก็สุ่มมาเฉย คือรือเกือบคือรือแล้วนะ ไป เออครับผมตอนนี้ได้ร้อยเศษแล้วนะฮะ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว อันนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ขอสิบห้าชิ้นส่วนละร้อยนี่ก็ร้อยสี่สิบชิ้นส่วนแล้วนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหห้าสิบเศษเลยเฮ้ยผมว่าแบบนี้ไม่ล็อกนะทุกคน เอ้ยเอาจริงผมว่าไม่ได้อยู่ที่ดวงว่ะ ห้าสิบห้ายี่สิบห้าสิบแล้วก็ร้อยนะฮะถ้าแบบจะเรียงอะไรนี้นะมันจะมีเป็นแบบนี้เลย เนี่ยก็จะกลับมาที่ห้าแน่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 ๆเอ๊ะเอ้ยยี่สิบห้า ก็โอเค สองร้อยเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปต่อครับผม อยากได้สักแบบ สักสักไปหกร้อยห้าสิบเศษอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนดังสุ่มกันอะไรเงี้ยอืม ก็ตอนนี้ช่องเราร้อย sub แล้วนะผมผมก็แบบถ้าเกิดว่าช่องไปถึงสองร้อย sub ผมก็จะแจกไอ <laughs> แจกไอดีนะครับผมนะฮะ ถ้าเสียงเบาหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็ อุ้ยอุ้ย ใจหายใจคว่ำเลยเศร้าเอ้ย ไม่เอาอีกแล้วทำใจหายอีกแล้วครับ เออโหโหโห แบบต้องมีสาวแบบได้หนึ่งพันพันเศษต้องมีสาวเนาะโอเคแต่ว่ามันไม่ได้เลยได้แล้วใส่สาวเออ เออเขาคิดดีแต่ว่าผมว่าดวงผมไม่น่ามาวันเนี้ย อาจจะมีแบบ rate drop ต่างกันอยู่เพราะว่ามันเป็นเอออารมณ์แบบยังไงอะเหมือนกล่องใน เอฟ เอฟ อะก็จะจะเป็น rate drop อะ นั่นแหละ บอกเลยว่าไม่มีสปอนเซอร์ โอเคนะไม่มีสปอนเซอร์นะ อย่านะไม่ไม่มีสปอนเซอร์สักบาทนะ ก็ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะตีหนึ่งสองนาทีนะครับผม บู๊ยมันหลายรอบเลยนะ เฮ้ยต้องรีหน่อยแหละสามร้อยแล้วผมไปครับผม ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยนะฮะ คือไมค์มันใกล้ปากมากผมไม่อยากให้แบบพูดแบบผมต้องตะโกนดังๆไงแบบ ไอ้เนี่ยเพราะว่ามันดึกแล้วกลัวคนอื่นตื่นนะครับ ไป ขอไว้กันดูไปสุ่มยาวๆนะครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ย นิดเดียว แอ ครับขอตกแบบหกร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งได้ไหมแอดแบบแบบพามพามอ่ะ ใช่ไหมแอดขอสักทีหนึ่งแบบพามเดียวจบ แค่นั้นแหละ <laughs> เหมือนแอดจะให้อ่ะ แค่นั้นแหละเหมือนแอดจะให้ สุ่มเพลินโอ๊ยสี่ร้อยแล้วอ๋อ สิบห้าชิ้นส่วนนะผมได้หกสิบหกรอบก็ครบพันแล้วนะฮะหกสิบหกรอบ <laughs> เออห้าสิบ เน้นๆจุกๆคือรือคือรือบั่มบั่มนะฮะจังหวะนี้ ห้าผมโอ้ยอุ้ยหนึ่งพันกลับไปกลับไปเอ้ยเท่า มันมีสูตรป่าวะทุกคน ถ้าใครมีสูตรยังไงก็คอมเมนต์มาแน่นะครับผมนะ ก็ไปไปทันตัว <laughs> อุ้ยเหี้ยโอ้โหเกือบไปทันตัว ไม่ได้ว่ะทุกคน อ่ะนี่ห้าวิกดห้าวิกด เราควรจะกดเป็นมั่วนะไม่รู้ว่าเกี่ยวเป้ามันก็เหมือนเดิมเปล่าวะ เอ๊ะ ห้าร้อยเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนนะฮะ เฮ้ยทุกคนมันจะตกห้าชิ้นส่วนอย่างเดียวไม่ได้เนาะ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ my god น่าจะได้ห้าเลยเมื่อกี้ จากส่งแล้วผมขอกด refresh อันนี้ก็ได้ก็ได้ประมาณสิบห้านะครับผม อ๋อ เห็นไปทุกคนที่ผมได้มากสุดก็คือห้าสิบนะตอนนี้ จริงประเภทไปโรงเรียนให้กว่ากูรีเองได้ครับ <laughs> ยอกยอกยอก just kidding just kidding ห้าร้อยสี่สิบแล้วนะครับอีกห้าร้อยครึ่งทางครับไป ผมก็คำนวณค่ามาผมว่าประมาณ สี่พัน บาทน่าจะได้นะ คลิปนี้บอกเลยว่าไม่มีเกลือเหมือนพาร์ทอะพาร์ทอะคือแบบ เออเค็มจริงแล้วผมพูดเลย ก็ใครที่อยากสุ่มไอจากคลิปที่แล้วไอคลิปนั้นอะ เออนั่นแหละ <laughs> ไปหาดูในช่องนะฮะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะเกลือมากเลย หัวร้อนด้วย ก็ ถ้าถามว่าคลิปนั้นผมว่าเกลือไหมก็เกลือโคตรเลยนะทุกคนแต่คลิปเนี้ยผมว่ามันไม่เกลือเว้ยแล้วผมไปจัดหนักจัดเต็มใส่สุดๆในสามโลกโลการพิวัตรปัตตปักเกลือ เออ เชี่ยเดี๋ยวแม่ตื่นมาตี <laughs> หยอกครับหยอก ก็เอ้ย อันนี้ก็หกร้อยเศษแล้วนะครับผมน่าจะพอแหละมั้ง เหลืออีก สองพันสามร้อย บาทสุดท้ายนะครับ ผมไม่ลุ้นนะผมไม่ลุ้นผมไม่ลุ้นเลย ใจเต้นรัวๆแค่นั้นแหละ ก็คลิปนี้น่าจะใช้เวลานานพอสมควรแล้วนะครับก็ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ากินเวลาใครบางคนไปนะครับผม ก็รับชมความบันเทิงนะผมก็ช่วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะผม ช่องผมจะได้โตไปถึงสองร้อยซับนะครับผมนะ สองร้อยซับผมก็มี ไอ ดี จะแจกแล้วนะครับผมเป็น ไอ ดี ไม่มันก็ไม่เท่หรอกครับ ก็ถ้า ไอ ดี นี้ผมก็อ๋อผมผมผมน่าจะแจกแหละไม่ใช่ ไอ ดี ในที่ผมสุ่มนะ ไอ ดี ผมสุ่มมาจะเอาไปเล่น ผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งจะแจกมันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับมีวิดพื้นถ้าเต้นไก่บาบาบา ถ้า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 สองร้อยนะ เอ้ยเอ้ยเว็บค้าแบบนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปนึงนะครับทุกคน ขอเวลานอกครับ อยากให้มีสปอนเซอร์เข้าจัง <laughs> โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร คิดเองครับผมคิดเองทุกคนคิดเอง โอเคนะผมตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะตกที่สิบห้ามากกว่านะผมถือว่าไม่ปึ๊กไม่เกลือนะก็ตกสิบห้ามากกว่าบ่อยบ่อยกว่าห้า อันนี้จากประเมินประเมินจากสายตา เห็นไหม แล้วก็ที่ตกโอกาสตกยากสุดก็คือ หนึ่งพัน เศษที่คนดังสุ่มได้นะครับผมนะฮะแต่ไอ้ดังมันไม่ได้คนดังไงครับทุกคน ไม่ได้จะประจานเว็บว่าเว็บโปนะ แค่บอกว่าผมเกลือเฉย อืมทำตัวไหนล่ะ <laughs> เอาจริงคือผมก็ไม่มาประจานเว็บหรอกผมก็ แค่อยากรู้ว่าเว็บมันจะเกลือไม่เกลือเออแต่ว่ายังไงมันก็ได้แล้วเออทุกคน เราสุ่มยาวๆผมคลิปนี้น่าจะไม่มีเรื่องสปีดนะทุกคนดูสุ่มกันชิวๆเลยแบบสดๆร้อนๆอ่ะ อันนี้ก็เหลือ หนึ่งพัน สองพันบาทสุดท้ายนะผม มันพันเก้านี่สองพันแล้วกันกลมๆ ใครที่อยากได้ ไอ ดี นะผมแล้วก็ นะฮะก็สองร้อยซับแล้วก็ผมจะ นั่นนู่นนี่นะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยวผมจะทำมาทำคลิปนะสองสองร้อยซับแล้วผมจะมาทำคลิปนะก็พูดถึงการไกลไว้ก่อนนะเพราะปัจจุบันเราก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าซับไม่ก็หนึ่งร้อยสิบซับนี่แหละ ผมไม่ได้ดู ก็เรียนออนไลน์ก็สู้ๆนะครับทุกคน <laughs> ผมเองก็แบบเป็นผู้ที่มีงานค้างอยู่แล้วเว้ยงานค้างก็เยอะด้วยแล้วก็ ก็จะบอกว่าเรียนออนไลน์มันก็ไม่เกี่ยวหรอกก็เรียนไปเถอะนะครับทุกคนเพื่อความภาคเพื่อความสบายใจของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับผมนะ อ่ะ ไป โอ้โหห้าสิบอะทุกคน โคตรเอา เฮ้ยแปดร้อยแล้วทุกคน ผมไม่ได้ทีนี้ผมได้ห้าสิบมาสามรอบนะครับผมนับแค่ห้าสิบมาได้กี่รอบพอนะ อันอื่นไม่นับนะผมผมไม่ค่อยได้ <laughs> ผมจะเหลือโทเค็นไว้สักประมาณร้อยหนึ่งอะเอาไว้สุ่มถ้ามันเหลือนะมันไปสุ่มกิจกรรมแล้วแหละมันจะตามให้ได้ ก็คนอื่นเขาตามกับ auto click นะ ผมก็ใช้ ไม่เคยได้เลยไม่ทัน เว็บนี้คนเยอะจริงครับผมเพราะเว็บมันดีนะ ถ้า Demon Shop รู้ว่าผมทำคลิปนี้ก็สปอนเซอร์เข้านิดนึงก็ได้เนาะ <laughs> อ่ะแน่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  เนี่ยทุกคนดูนะฮะ นี่ได้ห้าสิบมาสามรอบแล้วนะใช่ไหม ใช่แหละ เว็บเขาไม่เกลือนะครับดวงเราแค่เกลือ จริงๆนะ เมื่อไหร่โควิดจะหายคนอยากไปเที่ยวอ่ะบ่นเหมือนกันนะครับวันนี้ช่วงบ่นนะฮะ ว่ามันเป็นช่วงที่เราสุ่มไปเรื่อยๆเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องได้การันตีเหมือนว่าคุณสุ่มไอ้ตู้แปดทีการันตีหนึ่งชิ้นอ่ะเออ จำได้เป้าใน เอฟ เอฟ อ่ะ ผมตั้งชื่อให้ว่าตู้แปดทีการันตีหนึ่งครั้งหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ห้ารัวๆเลยทุกคน ไม่ได้การแล้วกดปุ่ม เอฟ ห้า นะผม นี่เฮ้ยสิบห้าว่ะเออเอาเรื่อง มันคือศูนย์ <laughs> มันคือศูนย์ นี่ผมยังไม่ไปสีม่วงเลยไอโซน โอ้โห อีกแค่ร้อยเศษสุดท้ายครับผมทุกคนนะฮะ ขอไม่เกิน ไม่หมดหนึ่งพันนะ จริงมันมีที่สุ่มเร็วๆอะครับกดสุ่มแล้วก็ refresh กดสุ่ม เอฟ ห้า สุ่ม เอฟ ห้า สุ่ม เอฟ ห้า ดูพอยเอานะครับผม ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะผมผมก็พอจะครบ น่าจะหมดพันหนึ่งฮะ แอป เฮ้ย เอาทุกคน ครั้งสุดท้ายผมผมต้องได้สิบห้าเศษ ผมพูดแค่นั้นแหละ ต้องคนคำ ในชิ้นส่วนแล้วก็ครบพันหนึ่งแล้วเงินเลยพันหนึ่งแล้วถือว่าโอเคประมาณสามพันกว่าบาทนะครับ ก็ ไอ ดี การันตีนะผมโอ้ยใจหายเลยก็จะมีมือเพชรนะผม เอ็มแปดถักทงนะผมและ ไปกันเลย เอ้า เอ้า มันเป็นของในสต็อก อย่างนี้ก็ได้เหรอครับคนอ้าว ชิป อะไรช่างมันเถอะครับผมก็ อืม มาทำสุ่มเว็บ Demon Shop ต่อดีไหมเออนี่กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ โอเคผมก็อัดมาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับผมก็เป็นเวลาก็ผมก็กินเวลาว่าคนมากเกินไปแล้วนะ โอ้โหหกสิบเก้าชิ้นส่วน รู้หกสิบแปดเพชรออกอ่ะ ก็วันนี้ผมก็กินเวลาคนมากไปแล้วผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ สำหรับนี้เจอกันใหม่part หน้าของสวัสดีครับผมไป